ไปเที่ยวเชียงใหม่มาก็หลายหนแต่ไม่เคยรู้เลยว่ามีที่อันซีนแบบวัดสวยที่น้ำใสแจ๋วแถมมีหินงอกหินย้อยในบริเวณวัดให้เดินชมแบบตื่นเต้นประทับใจสุดๆและก็มีหมู่บ้านเล็กๆที่แสนจะชิลเลยใครที่ชอบธรรมชาติต้องเพิ่มเข้าไปในทริปเชียงใหม่เลยนะ
A significant light, just where it was needed. Gleamed in blackest night, cloistered in injustice, dead.
โซนดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยถือว่าไวรัลในโลกโซเชียลมาสักพัก ทั้งจากถนนสู่เชียงดาวอันนี้ และก็ความยิ่งใหญ่อลังการของเขาเชียงดาว วันนี้เราก็เลยตั้งหน้าตั้งตาขับรถจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเพื่อไปเลย
มันก็ไม่ local จริงแพงอีกนะ
ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายนะคะ
ครับผม โคเมอร์
โดยจุดแรกที่เรามาถึงกันก็คือ วัดถ้ำหลวงเชียงดาว ถ้ำหลวงเชียงดาวเป็นโบราณสถานที่มีผู้คนเลื่อมใสมาก เพราะว่ามีเรื่องราวอัศจรรย์เล่าสืบต่อกันมาหลายเรื่อง สำหรับเราแล้วเราอะรู้สึกว่าเป็นวัดที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติได้อย่างสวยงามและก็สงบเอามากๆ เล่นเอาประทับใจเลยล่ะ หน้าถ้ำหลวงเชียงดาวนี้มีธารน้ำไหลผ่านเต็มไปด้วยปลาหลากหลายชนิด ที่สำคัญก็คือน้ำใสสีฟ้าสวยเอามากๆ เห็นปลาชัดแจ๋วแหววเลย
น้ำใสมากเลยค่ะ แต่ว่ามันมีแบบใบไม้เยอะอะแต่ถ้าไม่งั้นก็คือใสแจ๋วเลยอะปลาตัวเท่านี้ น้ำคือเห็นเห็นข้างล่างเลยแต่ว่าใบไม้เยอะไง
อืม
ใบไม้ร่วงแล้วเขาต้องทำไงเขาต้องเก็บเหรอ
ต้องเก็บสิ ไม่งั้นมันก็จะกองอยู่ที่พื้น มันก็จะไม่สะอาด เสียงอะไรอ่ะ
ป่าไหมล่ะป่าไหมล่ะป่าคนน้อยอยู่นะเพราะว่าเป็นวันธรรมดามั้งเดี๋ยวเราไปเข้าถ้ำกันต่อแต่ว่าที่วัดก็คือแบบแทบไม่เจอคนไม่เจอคนไม่เจอพระ
อืม ไม่เจอสิ่งมีชีวิต
เจอหมาเยอะคือเสียงเสียงนกดีมากสงบมากค่ะ
และถ้าใครเป็นสาย adventure ต้องการชมบริเวณภายในถ้ำ เมื่อเดินเข้าหน้าปากถ้ำไปก็จะเจอกับพี่ๆคนนำทาง เพราะว่าถ้ำนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของเขามากมาย คือไม่มีไฟฟ้าจ้า ต้องให้พี่ๆเขาพาเข้าเดินถ้ำไปเล็กน้อย ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่มีความยาวและใหญ่โตไม่แพ้ถ้ำอื่นๆในไทย แล้วภายในถ้ำก็มีทางแยกไปได้หลายถ้ำเล็กถ้ำน้อย
เป็นระฆังทองสำริดสองร้อยโลนี่
อ๋อสลักภาษาขอม
ระฆังรูปนี้ อืมพระครูบา และพระแสนปี
สองร้อยกิโลกรัมอ้วนยกไหวไหม
จะไปยกทำไมล่ะ
เรียกว่าประตูสารวันเตี้ยลงนะคะ
โอ้โหเตี้ยจริง
สองร้อยเตี้ย
สารวันเตี้ยลง นิดนึง หินก้อนนี้ลักษณะคล้ายเหมือนม้า ลักษณะคล้ายส่วนอันนี้จะเป็นสะโพกข้างบนจะเป็นส่วนหัวนะคะ
ม้าเหรอ
เราเรียกว่าสัญลักษณ์ของถ้ำม้า
อ๋อ
ทำนะ
หนูว่าเหมือนกระต่าย
มีน้อง
ก็ยังคงมีค้างคาวอยู่
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
มีตลอดแนวทางของถ้ำอะค่ะ
ไม่มีคนมา มูลค้างคาวมัน
ก็มีคนมาปักกวาดอยู่เหมือนกัน
อะไรครับ
ศิลปะของพม่า
เป็นศิลปะของพม่าเขาแกะสลัก
แล้วตรงนี้มันช้างแล้วล่ะครับหรือว่าตรง
อ๋อ อ๋อคือแล้วเขาเราเอามาวางหรือเขาเอามาวางเขา
เขามาวางค่ะ
เหรอคะ
ก็เหมือนพระพุทธรูปตรงที่ป่องแจ้ง อันนั้นก็ศิลปะของพม่า
อ๋อ อ๋อ
ลานตรงนี้จะกว้างใหญ่ไปถึงด้านหลังนะคะ
โหกว้างจริง
ข้างบนข้างคาว
ค้างคาวเต็ม
ค้างคาวเพียบ
มุมนี้จะเยอะค่ะ สามเสียนเอราวัณ
อ๋อ
มีลอดลอดท้องช้างไหม
อุ้ย
นี่ไงตรงนี้
รอดได้
ตรงนี้อ่ะใช่เลย
รอด
ก่อนนะ
อืม
อุ๊ยลื่นนะอ้วนระวัง
ระวังหัวระวังหัว อืม
คุณน้องไม่ต้องรีบนะคะเดี๋ยวย้อนไปให้นะ
ลื่นนะอ้วน
ค่ะค่อยๆมานะคะ
ระวังหัว
ค่ะไม่ต้องรีบ เราเป็นจิ้งหรีดถ้ำ
อืม
แต่เขาไม่ร้องเลยนะคะ
ค่ะ
อุ้ยเต็มเลยสามีนึกว่าแมลงสาบละสิ
สัตว์ในถ้ำแมลงในถ้ำทุกชนิดจะเป็นตาบอด
อ๋อ
อืม
คือแบบ เดินได้โดยความมืด
อย่างจิ้งหรีดนี่เขาใช้อ่าเลนอะไรนะที่หนวดเป็นเรดาร์อะไร
หนวดมันเลยนะ
อ๋
ประมาณนั้น
จับความ
ใช่ ถ้ำม้าถ้ำลับแลนี่เรามาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ ถ้ำม้าถ้ำลับแลมาได้ครึ่งทางหรือว่าสิสิ้นสุดของทางถ้ำที่หนึ่งเนาะแต่ข้างบนตรงนี้เขาจะมีสองถ้ำเนาะ
ทำแต่ทำไมที่นี่ถึงตัดสินใจทำแบบ ทำแบบไม่เป็น ไม่ติดไฟเหมือนที่อื่นนะคะ
เพราะว่ามีผลกระทบกับหินเราอะค่ะเขาเป็นภูเขาหินปูนเนาะ
อ๋อ
มีผลกระทบถ้าเราติดไฟเยอะๆ
อ๋อ
เพราะว่าที่นี่เขาติดไฟแล้วเขาจะมีผลกระทบกับหิน และมีผลกระทบกับอ่าสิ่งมีชีวิตในถ้ำ
อ๋อ สัตว์
ค้างคาวอ่ะน่าจะอยู่ไม่ได้
เออ
แต่เราก็ติดอยู่สำหรับอ่าคนคนที่เดินง่ายๆเดินง่ายๆเดินสะดวก
บางโซน อ๋อ แต่เราว่าอย่างนี้มันแบบมันได้บรรยากาศจริงๆของถ้ำไม่ไม่เคยมาถ้ำที่เป็นแบบมืดๆอย่างนี้เท่าไหร่หมายถึงแบบยังเออยังคงความเหมือนดีค่ะชอบ
คือทางไปถ้ำพระนอน ใช่ ค่ะ
เป็นหินปูนเป็นแผ่น
อืม
ย้อยเลยอะ
อืม
ชัน
เฮ้ยมีพญานาคด้วยว่ะ
ก็ดีนะดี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  มาแล้วก็ ให้พี่เขาเทรนเป็นไกด์ให้อะดี
อืม
มันพาเขาไปได้เพราะข้างในเขาไม่ติดไฟเลย
อืม
เขา เรียกว่าอนุรักษ์แล้วกัน
อืม
เออเพราะว่า สัตว์ ยังมีอยู่
อืมสัตว์เยอะ
สัตว์มีชีวิตสิ่งมีชีวิตก็มี
อืม
ถ้าติดไฟปั๊บเขาก็จะอพยพหนีหมดเลย
อืม
เออ เนี่ยลองดูสิตรงนี้จะไม่มีค้างคาวนะ
เออจริงเพราะว่าติดไฟแล้วเนาะจิ้งหรีดก็ไม่มีตรงนี้
จิ้งหรีดถ้ำก็จะไม่มี
อืม
ไม่มีเลย มันก็ไม่แปลกที่แบบว่า เขาจะไม่ติดไฟอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ตรงนี้ไงที่พี่เขาบอกว่าเป็นโซนแบบ โซนที่ติดไฟให้นักท่องเที่ยวที่เดินลำบากไม่ได้อะ
อืม
อยากเดินง่ายๆอะก็คือติดแค่โซนนี้เท่านั้นก็ใหญ่โตแล้วก็มีพระนอนแล้วก็มีพญานาค
อืม อืม
อ่ะหางพญานาคมีสองทางทางนี้พญานาคก็มีหางนะอ้วน
เออ
จริงๆ แล้วถ้ามาถึงวัดถ้ำหลวงเชียงดาว เราว่าควรจะไปสำรวจโซนดอยหลวงเชียงดาว จะไปเที่ยวหรือจะไปนอนโฮมสเตย์ในหมู่บ้านต่อก็แล้วแต่ เพราะว่ามันเดินทางต่ออีกแค่ สิบห้า นาทีจากวัดนี้ แต่เนื่องจากเราติดธุระเราก็เลยตัดสินใจไปเที่ยวบ้านแม่แมะกันต่อสั้นๆ ที่บ้านแม่แมะเนี้ย คุณพี่ที่รับถ่ายรูปในถ้ำอ่ะเขาเป็นคนแนะนำมาว่ากำลังฮิตเลยนะน้องต้องไป เที่ยวแบบชิลๆอยู่กับธรรมชาติและวิถีชุมชน เราก็เลยเดินทาง สามสิบห้า นาทีไปนั่งชิลกันที่บ้านต้นไม้แม่แมะกันต่อ
กินอ่ะไม่เคยกิน
ไว้ดิลองชิมดู
ไม่มีหรอกความชี อ๋อมันคือแบบมีหลายสิ่งอ่ะอ้วน รู้ป่ะ
จริงจริง มีอยู่ครับพี่ แดงผมเอาเขียวมาแล้วกันเอามาในเมื่อน้องน้องนำเสนอพี่ก็สนองเว้ย
บ้านแม่แมะเขาขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านเล็กในป่าใหญ่ ในอดีตเนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่ทำอาชีพเก็บใบเมี่ยง แล้วก็สร้างบ้านเรือนอยู่ตามบริเวณแม่น้ำแมะ ทำให้เราอ่ะเห็นภาพบ้านต้นไม้ที่ถูกธรรมชาติโอบล้อมอย่างใกล้ชิด
อ๋อครับผม
ที่นี่เราจะสามารถเพลิดเพลินกับการเดินเข้าป่าไปเก็บใบชากับชาวบ้านในชุมชนไร่ชาป่าเมี่ยง เดินป่าไปตามล่าหาน้ำตกลับอย่างน้ำตกไซลอดบ่วง หรืออย่างเราที่มีเวลาไม่มากก็เลือกที่จะนั่งทานอาหารจิบชาเบาๆไป
อ๋อเอาใบชามา
ยำใบชา เป็นยำใบชากับ
ปลากระป๋อง
อืม
เนอะ
อืมเขาบอกว่าของแม่แมะต้องกิน
ทำไม
ยำใบชา
เพราะว่า
มันเขียนไว้ในป้ายการท่องเที่ยวอ่ะ
<laughs>
ของหมู่บ้าน
เหรอ อืม
อืม
ใบชาไม่มี ไม่มีไม่ฉีดยามันใบชา
ชิมอืมเขาบอกว่าไม่ฉีดยา
แล้วจะพูดทำไม
ใบชารสเป็นไง
ขม
หรอก็น่าจะนะเพราะน้ำชาก็ขม
ใช่ขม
โอเค
ขมตัดเปรี้ยว
อืม
อืม
ใช้ได้
ข้าวปลากระป๋องกินได้กินได้กินได้
ทริปนี้ถือเป็นการไปเที่ยวเชียงใหม่ที่ให้เวลาเดินช้าๆ เที่ยวแบบชิลๆ ที่ได้เห็นอะไรแปลกตาตลอดเวลาเราชอบนะ ลองไปดูแล้วเราว่าทุกคนก็จะชอบเหมือนเรา